สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินแกงเห็ดตับเต่า
ใช่ครับ
ใส่หน่อไม้เนาะจ้ะ หน่อไม้สดต้มจนจืดแล้วต้มใส่ชูรสกับเอ่อเกลือเนาะจ้ะ แล้วก็เตรียมเครื่อง ต้มเสร็จแล้วก็ไปล้างเด้อจ้ะเด้อ
ใช่ครับ
ก็เอามาใส่น้ำใบยะนางที่อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็
ใช่ครับ
เกลือพริก กระชาย ใส่ปลาร้าชูรสลงไปตั้งหม้อเลยค่ะ หม้อเดือด
ผูก
ใส่เครื่องอะไรลงไป มีหยังก็ใส่ลงไป
นั่นเลยครับ
เกลือพวง บักพริก ลูกโดด
ใช่ครับ
เห็ด
ชูสาระ
หม้อเดือดแล้วก็ต้มสักพักหนึ่ง ชิมปรุงรสเด้อจ้า ใส่ปลาแดก เกลือ ชูรส แล้วก็ชิมตามมักเด้อจ้า ผงนัวขาดบ่ได้เลย ชิมจ้ะ ชิม ชิม โอ๊ย แซ่บ
อืม แซ่บ
สุกแล้วจ้า หอมหอม ใส่ผักลงไป ผักกะแยง ผักอีตู่ ผักหยังก็ใส่ลงไป ผักขา ผักหยังมีก็ใส่ลงไปโลดจ้า แซ่บ
คนบัดเนี่ย คน โอ้ย หอม
ใส่ผักอีตู่หอมหอมแล้วจ้า คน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  แล้วก็ปิดแก๊ส ปิดแก๊สแล้วเตรียมเสิร์ฟโลดจ้า เสร็จแล้วมาเด้อจ้า มาซิม ซิมนำกันกินนำกันเด้อจ้า ข้าวเที่ยง สดร้อนร้อนเด้อจ้า อ้าว ให้พ่อบ้านซิมเบิ่งบาดเนี่ย แซ่บบ่ล่ะเฒ่า แซ่บบ่ ตอบซะแม่ ตอบซะแม่ แซ่บบ่ เออ สิแหม ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์สองพี่น้องหมู่กัดแหน่เด้อจ้าเด้อ